เขาแบบ <laughs> ไปนานมากเลยอ่ะ มันก็มีร้านขายข้าวล้วนอยู่นะ เขาขายวันเสาร์ด้วย ฮะ
วาดดูวาดรูปคนแบบพุงว่าคุณตานั่นนะ
เรียกว่าไปนอน เออ